สพฐ.ชูปลดรั้วโรงเรียนเครือข่ายเข้มแข็งสวนกุหลาบ สิบเอ็ด แห่ง ผนึกกำลังพัฒนาศักยภาพนักเรียน วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ดร.เกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีมอบโรงอาหารแห่งความรัก แก่นักเรียนและตรวจเยี่ยมโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี โดยมีดร.จรูญจารุสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ดร.กฤชพันธ์บุญงามสม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี คณะผู้บริหารและองค์กรหลักให้การต้อนรับ ดร.เกศทิพย์สุภวานิช ร่วมกับคณะผู้บริหารและองค์กรหลัก ส่งช่อลูกโป่งรูปหัวใจให้แก่ตัวแทนนักเรียน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โดยโรงอาหารแห่งนี้เป็นโรงอาหารที่มีเครื่องปรับอากาศทั้งห้อง เป็นการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าไฟฟ้า พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ อาทิ ศูนย์ดนตรีสวนนนท์มิวสิกสตูดิโอ ห้องศูนย์การเรียนรู้สวนนนท์เซรามิก และห้องโสตทัศนศึกษา ซึ่งมีการสาธิตการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนข้ามโรงเรียน โดยมีโรงเรียนแม่ คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ไปยังโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเพชรบูรณ์ โดยเป็นการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในการสอบวัดความรู้เชิงวิชาการ เอ Level เป็นการสอบที่วัดความรู้เชิงวิชาการ เน้นการนำความรู้เชิงวิชาการที่เรียนในหลักสูตร ไปประยุกต์ใช้งานได้จริง
มีการดำเนินการกิจกรรมกันที่ทำให้เราเห็นเลยว่าสิ่งที่สำคัญต่อการขับเคลื่อนการศึกษาที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดคือเครือข่ายทั้งผู้ปกครองทั้งคณะกรรมการสถานศึกษารวมทั้งเครือข่ายของผอ.โรงเรียนที่เคยอยู่ที่สวนกุหลาบทำให้ศิษย์เก่าต่างๆมีหลักสูตรสวนกุหลาบศึกษาที่ทำให้เรารู้เลยว่าลูกสวนกุหลาบจะเป็นอย่างไรกิจกรรมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะคะสิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กที่นี่ได้มีโอกาสโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องสอนระดับ A-level ด้วยกันสอนภาษาเกาหลีและหลายๆวิชาโดยที่ที่นี่กลายเป็นปลดรั้วโรงเรียนของเครือสวนกุหลาบของเพชรบูรณ์นะคะแล้วเกิดปฏิสัมพันธ์กันของนักเรียนและคุณครูผอ.โรงเรียนเข้มแข็งมากและสิ่งที่เราเห็นอีกคือเด็กที่นี่มีชีวิตชีวามีความสุขนอกจากเรียนดีมีความสุขพบได้ที่นี่แล้วเราจะเห็นเลยว่าเด็กที่นี่ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ มีความสุขกับเครื่องดนตรี มีความสุขกับอาชีพของเขา มีความสุขกับกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้ดำเนินการจัดให้โดยเครือข่ายที่เข้มแข็ง มีเครื่องเคลือบ เครื่องอบเซรามิก มีห้องสำหรับเครื่องดนตรี มีกีตาร์ สามสิบ กว่าตัว มีเครื่องดนตรีที่ทางเครือข่ายซื้อมาให้เด็กนักเรียน และที่นี่ทุกห้องไม่ว่าอากาศจะร้อนอย่างไรนะคะ แต่ที่นี่เย็นทั้งใจ เย็นทั้งกิจกรรม แล้วก็เด็กอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่นี่จึงอยากจะบอกทุกคนว่า โรงเรียนสวนกุหลาบทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียนเข้มแข็งมากค่ะ และอยากให้เป็นต้นแบบของกลุ่มโรงเรียนที่นำพาการดำเนินการด้วยเครือข่ายที่เข้มแข็ง และปลดรั้วโรงเรียนครูดีที่ไหนที่นี่เครือข่ายต่างๆทำให้เด็กทุกคนมีโอกาสเท่าๆกันค่ะ